พี่เอกพี่
อืม
ขอวิธีเปิด ProRes ใน iPhone สิบหก Pro หน่อย
iPhone สิบหก Pro ก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนว่า ProRes เนี่ยเป็นฟีเจอร์หนึ่งของ iPhone รุ่น Pro นะวิธีการเปิดฟีเจอร์ ProRes นะใน iPhone สิบหก Pro นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าเลย แล้วก็เข้าไปที่กล้องครับอ่าเสร็จแล้วก็เข้าไปที่รูปแบบอ่ะทีนี้มันจะมีการบันทึกวิดีโอ Apple ProRes อยู่ ก็กดเปิดครับ ทีนี้พอกดเปิดปุ๊บอ่ะแค่นี้เลยนะ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ตอนที่เราจะถ่ายเนี่ยก็เข้าไปที่กล้องครับ เลือกโหมดวิดีโอใช่ไหมตอนที่เราจะถ่ายเนี่ยเราเลือกข้างบนครับ มันจะมีคำว่า ProRes ขึ้นมาให้เลือก แต่ว่านิดนึงนะ เวลาเราถ่าย ProRes เนี่ยเราใช้แค่มือถือถ่ายไม่ได้นะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็คือว่าไม่สามารถถ่ายได้ ก็คือไม่รองรับ ProRes แปลว่าเราไม่สามารถใช้ iPhone สิบหก Pro เนี่ยถ่าย ProRes ได้โดยตรง เราจะต้องมีอะไร เอส เอส ดี สาเหตุเพราะว่าเวลาถ่าย ProRes เนี่ยมันใช้พื้นที่หน่วยความจำเยอะมาก iPhone ไม่พอครับ เราจะต้อง เอส เอส ดี ใส่เข้าไปแบบนี้อ่ะพอเราใส่ เอส เอส ดี เข้าไปปุ๊บนะเวลาเราเลือกถ่ายปุ๊บมันก็จะให้เราเลือกได้แบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ใส่ดูนะทุกคน เราไม่ใส่ปุ๊บถอดออกอย่างนี้นะ เวลาเลือกมันจะขึ้นว่าไม่ให้เลือกครับ เพราะว่าหน่วยความจำมันเต็ม มันใช้หน่วยความจำเยอะอ่ะลองลองดูนะ แสดงว่าเวลาจะใช้ ProRes นะครับ เราจะต้องมี external เอส เอส ดี แบบนี้ติดถ่ายไปด้วย มันถึงจะใช้ได้